สวัสดีครับ
ไป
ไปไหนอะ
กลับบ้านแล้วพี่หิวข้าว
โอ้เดี๋ยวไปกินข้าวขอถ่ายงานก่อนโอ
อ๋อโอเคโอเค
้ ทิ้งทวนก่อนได้ปะล่ะ
ได้ได้ได้
ทิ้งทวนก่อนได้ปะล่ะ จะเอาตัวไหนดีอะ
<laughs> ในมืออะไรอ่ะ
ในมือก็คือไม้ทัดไอ้ไม่ใช่คือ Tank G อ่ะทุกคนอาจจะเห็นกันบ่อยๆแล้วกับ Tank G แต่ว่าวันนี้มายืนยันกับความสำเร็จของ Tank G นะครับผม
อืม
Tank G ที่ร้านขายดีมากแล้วก็เสียงดีมากทุกคนประทับใจกับ preset ของผมแล้วก็กับ Tank G ด้วย
อืม
กับประสิทธิภาพของเจ้า Tank G แล้วก็ในราคาที่โคตรเป็นมิตรอ่ะไม่ใช่มิจฉาชีพนะ <laughs> ขอดักก่อน <laughs> เป็นมิตรจริงอันเนี้ยคือแบบว่าเป็นมิตรภาพอ่ะ
อืม
ในราคาเนี่ย 2,000 กว่าบาทเนี่ยตอนนี้เนี่ยรวม preset เนี่ยเรียกว่าเยี่ยมมากแล้ววันนี้ผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งลูกค้าขอเข้ามาบอกว่าผมอ่ะอยากได้ Tank G อ่ะไปต่อหน้าตู้ซึ่ง preset ที่ผมทำไว้อ่ะไปต่อหน้าตู้ก็แจ่มแล้วและวันนี้เราก็จะมาเพิ่ม preset ไปอีกเรียกว่า2เท่าเลยกันจาก12เป็น28โหเกิน2เท่าด้วย
อื้อหือ
คือเราจะใส่ไปให้ทั้งหมดเลยแบงค์1แบงค์2แบงค์3แบงค์4แบงค์5แบงค์6แบงค์7
แบงค์แปดแบงค์เก้าอ๋อยังยังอ๋อยัง
แบงค์ 8แบงค์9 เลยอย่าง เราไว้แค่นี้พอเพราะว่าใน preset ทั้งหมดนี้เดี๋ยวฟังผมอธิบายนะเราจะมีที่ใช้กับปิกอัพ hum คู่3 single coil แบบ Strat
อืม
Tele ที่อยู่หลังเจ้าตากล้องนี้อีก1ตัวที่เป็น for Tele 2 ซิงและก็จะมีเข้าหน้าตู้ให้อีก1แบงค์แล้วก็มีเสียงใหม่ๆที่เป็น
สองจริงอ่า
for hum คู่ผมว่ารู้สึกว่าคนที่เอาไปเล่น Tank G เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวล็อกเน้นง่ายๆอยากได้ dist ดีๆเสียง clean ดีๆก็เป็นแบบ clean chorus dist dist solo clean chorus overdrive overdrive solo แบบง่ายๆใช้งานง่ายๆไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนแล้วก็ได้เสียงที่ดีโดยง่ายๆไม่ต้องปรับอะไรเลยผมจัดการให้หมดแล้วกับคลิป Tank G นี้ ผมทิ้งทวนเพราะอะไรเพราะว่าเจ้า Tank G ของค่ายเนี่ย MF เขามาแรง นี่เขาคลอดพ่อเขามาแล้ว
<laughs>
MK 300 นี่นะ
โอ้โห MK
MK
MK นี่คืออะไรพี่
นี่คือ <laughs> พูดได้ปะ พูดได้ปะมงคลนะโธ
<laughs> อ้าวมงค่ล
MK เข้ามามงคล
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเออเออ
แท่ง ไอ้นี่4ปุ่ม มี pedal มาในราคานะ 4,990 บาท
อืม
ตอนนี้นี่แต่ยังไม่มี preset นะ เดี๋ยวจะรอทำอันนี้ก็มาหยอดให้เป็นน้ำจิ้มก่อนว่าถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้ก็ที่ร้านมีเลย 4,990 บาท
อื้อหือราคาดีอีกแล้ว
นะ ใช่ตัวนี้เอาไปเลยพร้อม preset 490 บาท ครึ่งหนึ่งเอางี้ดีกว่าครึ่งหนึ่งเลย ใครแบบไม่ได้อยากได้ pedal ผมก็ยังแนะนำ Tank G นะ สะดวกสบายใช้งานง่ายปกติไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องอะไรทั้งนั้น แล้วผมจัดการให้ทุกอย่างแล้ว เหลืออย่างเดียวคือดีดเล่น หรือจะให้ผมไปเล่นแทนให้ก็ได้ <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวไปฟังเสียง preset ใหม่ๆที่อัปเดตของวันนี้โหเรียกว่าล่อไปเท่าไหร่อีก 16 มั้ง
อืม
เป็น 28 เลย เพราะฉะนั้นได้ทุกกีตาร์ได้ทุกปิกอัพไม่รู้จะทำไงแล้ว
จัดไปพี่ อืม
ต่อได้ทุกระบบเลยเอา
อ่า
หน้าตู้ก็ได้ต่อตรงก็ได้สำหรับชาวรถแห่ชาวอะไรที่แบบง่ายๆ
อืม
แบตในตัวสรรพคุณไม่ต้องพูดแล้ววันนี้ไม่อยากพูดเรื่องสรรพคุณแล้วไปฟังเรื่องเสียงอะไรผมไปครับ
อืม อืม จัดไปพี่อีกหน่อยก็รีวิวพินแล้วอ่ะเอาพินต่อเล่นแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้
เดี๋ยวมีลูกค้าพินเดี๋ยวจะตามมาเอามารีวิวให้ดู เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลย
อ่า
โอเคไป เฮ้ยก้มดูก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าไม่ได้ใช้ของ
นี่เลย
แทงจีของจริง
นี่เลยยิงไปไหนนี่ยิงไปนู่นเลยนู่นเข้า sound card นู่น
สายชาร์จ โอเค
รู้เรื่อง
รู้เรื่องแล้วนี่ตัว demo นี่ตัวนี้ตัวครู มีติดติ๊กเกอร์ไว้มั่วซั่วหมดเละเทะ
<laughs> โอ้ รุ่นแรกเขาด้วย
วันนี้ผมมี amp มาแนะนำที่มันอยู่ในนี้แหละมันคือ amp Diezel เสียง clean อ่ะผมยังใช้เป็น Fender เหมือนเดิม Twin Reverb เหมือนเดิมแต่เสียง high gain เนี่ยวันนี้อยากแนะนำรอบที่แล้วเป็น Peavey กับ EVH รอบนี้เป็น Diezel กับ Marshall รอบที่แล้วก็มี Marshall ก็มีลองไปตามดูกันกับคลิป Tank G Boy 59 ได้ลอง search ได้เลยครับผมอันนี้จะเป็นคลิปที่ 2 มาเสียง clean อาจจะแบบ ไม่อยากลองแล้วว่าเสียง clean อ่ะ มันชัวร์อยู่แล้วอ่ะเสียง clean มันดีจริงแบบ พอละ ดีเซลครับผม โหยเฮีย attack มันแบบ เนี่ย ตูดกระชับกลางดีแหลมแบบเหมือนสับหมูอะ เสียงสายครบ แล้วก็มี preset solo ด้วย โอ้แม่งเพลิน ใส่ delay ไปหน่อยนี่คือแบบเพลินจัดเลยอะ ก็มีอะไรอ๋อมี Marshall อีก Marshall เดี๋ยวให้ลอง Marshall ก็จะมีความเก่าๆนะ สังเกตตูด Marshall นะตูด Marshall จะมี low end ที่มันไม่ได้แบบบีบอัดเยอะๆมันไม่ได้มวลมันไม่ได้แน่น
อืม ใช่พี่
มากๆแต่ว่ามีตูดให้มันไปหึมๆ แต่ว่าไม่ได้แบบกุกกุกกุกไม่ได้อัดแบบมาก
อืม
แล้วพอเราเปิดสายเมื่อไหร่ Marshall นั้นน่ะทำพิษเมื่อนั้น
อืม
คือพิษส่งเขาอยู่การที่2,000 กว่าบาทได้เสียงแตกประมาณนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะจริง แล้วเนี่ยโซโล่อีกมาแบบเนี่ย มันจะมีเชี่ยนยิ่ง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 เหมือนหนูอะเหมือน นี่แหละตัวหน้านะมันก็จะมีจิกจิกอ่ะ part ผมพอละวันนี้ตา part คุณแล้วไง Tele มา
อ่ะผมเล่นตรงนี้นะ
มาเรื่องนี้เลย อ่ะเอายังเป็นไง
สุดยอดพี่
Tele นะโอ้โห
เสียงดีเกิน
Tele แดง เฮ้ย เดี๋ยวเขาหาว่าโกงอีกผม เอากล้องลงไปข้างล่างได้ไหม ผมทำได้ใช่ไหม
ดูเลยพี่ดูเลย
ผมทำได้นะโอเคนี่นะผมดึงสวนไปด้วยอ้าวไม่ดังละเรียบร้อย โชว์ประสิทธิภาพของ overdrive Tank G ไปหน่อย
จับไปพี่
นี่ผมเหยียบเลย ดีดด้วย วันนี้ไปบูมาจากไหนมาเนี่ย
กีตาร์ได้เอฟเฟกต์มันก็ได้
เอ้ย ว้าเว้ยเฮีย ใส่ delay ไปหน่อยยกดังนี้นึงอ่ะไป โอ้โหโคตรดีเลย อะไรครับเนี่ย
เห็นไหม
มีสายหวานด้วยทิมโลสายหวานผมจัดมาให้
จัดไปพี่
นี่เจจริง7เบอร์2นี่7B สายหวานสายหวาน แต่ไม่รู้ว่าผมชอบ overdrive ว่ะ ของเก่าก็เฉียบแล้วอันนี้แม่งแบบ
มาพี่
เฮ้ยกีตาร์อะไรอ่ะบอกเขาไปหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่ากีตาร์มียี่ห้อ
MCT ครับพี่
ไม่มียี่ห้อนะ
ไม่มียี่ห้อ
โอเค
อ่ะไง
โอเคโอเค
ของแท้
เนี่ยไม่มียี่ห้อ no
No logo เลย
โลโก้เลยเอ้ย ทำไมมันถูกต้องอย่างนี้วะเนี่ย เฮียโคตรถูกต้องเลย
โคตรฟินเลย ดีจัดเลย
มีความโป่งมีแบบอะไรเงี้ยแบบ
โหพี่ลด volume ยังได้ขนาดนี้ยังถือว่าสุดยอดเลยเนี่ย
แล้วเนี่ย ตัวพ่อนี่เหนื่อยแล้ว
อยู่ยากเลย
อยู่ยากแล้วเจอตัวลูกอย่างนี้ ตายแล้วตายแล้วโอ้ยตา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 ย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอเคโอเคอัด record อยู่โอ้ตาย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 
เอาพี่ เสียง clean แบบเป็นไงบ้างเสียง clean
โอ้เสียงคีย์ไม่ต้องสืบผมบอกเลย นั่นเนี่ย
พอแล้ว
พอมานี่มา สรุปหน่อย ไอ้ส่วน preset ที่เข้าหน้าตู้ผมไม่ได้ลองให้นะแต่ว่าตั้งให้เรียบร้อยแล้วชัวร์ผมรับประกันเลยแล้วก็ใครที่ซื้อเดี๋ยวจะพยายามทำรายละเอียดให้
ครับพี่ จัดไป
preset bank ที่ 5 จะเป็นแบงค์ที่เอาไว้ต่อหน้าตู้1ถึง4แล้วก็6 7เนี่ยเป็น preset ที่ยิงตรงเท่านั้นแล้วก็ได้เสียงแบบนี้เลย ผมไม่อำหาว่าผมอำ <laughs> ต่ออย่างเงี้ยดูดิพลุงพลังกันอย่างเงี้ย จริง Boy59รับจบบอกเลยดีตั้งแต่ต้นทางเป็นไง
ของแท้
ของแท้ไปแล้วครับส่วนใครสนใจ preset ก็ทักเข้ามาได้เหมือนเดิมแล้วก็ใครสนใจเจ้าตัวนี้ก็ 2,490 บาทพร้อม preset จัดไปเลยครับผมถ้าใน Shopee ก็อาจจะบวกเพิ่มอีกนิดหน่อยสั่งใน Shopee ก็ได้รอโค้ดลดได้หมดเลยครับยินดีหรือว่าสั่งตรงไม่รออะไรทั้งนั้นอยากได้ไวๆยกล้อได้หรือว่าส่ง EMS ก็ได้เช่นกันครับผมทักไลน์ @boy59shop เข้ามาครับผมขอบคุณครับไปแล้วครับ เฮีย อำลาจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวจะมาอีกนะเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ลงมาอีกนี่พ่ออยู่ยากเลยนี่ผมสต็อกพ่ออย่างเยอะเลยเนี่ย
<laughs>
ทำไงเนี่ย
เออ เฮ้ยอันนี้จอสีด้วยมี pedal ด้วย
pedal สี่ปุ่มเหมือนกัน
สีปุ่มเหมือนกัน
เชี่ยเมียงมี XLR ด้วย
เบาๆด้วยโอ้ตายตาย
โอ้ เชี่ยแบตในตัวอีกโอ้ตายห่าตายห่าไปเรื่องมีดงมีดี้ต่อได้โอ้ติดดูดิ
<laughs> อืม
โอเคเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเราเจอกันตอนวันนี้เราขออำลาลูกแต่ไม่รู้จะอำลาจริงไหมนะเพราะว่าลูกก็ขายดีตลอด <laughs> ลูกยอดฮิตแล้วก็ลูกไว้ใจได้
อืม
ลูกลุยได้ทุกงานจะ on stage อะไรก็แล้วแต่หรือเล่นบ้านลูกไปได้หมดในราคานี้ผมบอกได้คำเดียวคือซื้อไม่ต้องคิดคิดเยอะกว่าจะได้เล่นกว่าจะอะไรกว่าจะโอ้โหทำไมผมไม่ยอมซื้อตั้งแต่แรกผมไม่อยากได้ยินคำนี้ซื้อเลยครับผมราคาไม่แพงแนะนำให้ทุกคนซื้อสำหรับผู้เริ่มต้นแล้วก็ใครที่โปรแล้วก็เหมือนกันบางคนมี Kemper เรียบร้อยเสียงผมตั้งให้เหมือน Kemper เลย มีคลิปไปเปิดดูใน YouTube ก็ได้มีลูกค้าผมดันมีทั้ง Kemper แล้วก็มีทั้ง Tank G เอาไปลอง X กันเรียบร้อย เป็นเรื่อง <laughs> เป็นเรื่องไปแล้วขอบคุณครับ